ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโอชนะจนมาพูดคุยกับสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลามาให้ชม ซึ่งก็มีค่อนข้างหลายรายการนะครับ เป็นทั้งรายการเก่าแล้วก็รายการใหม่ รายการแรกที่ผมนำมาให้ชมวันนี้เนี่ยเป็นพระปิดตา จัมโบ้เศรษฐีเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็น พระปิดตาแจกทานนะครับ ที่แจกในพิธีอายุวัฒนะเจ็ดสิบแปด เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา ลักษณะเนี่ยเป็น แม่พิมพ์เดียวกันนะครับ กับ พระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพี เป็นเนื้อเกสรนะครับ ในพิธีแจกมีอยู่สองเนื้อก็คือเนื้อ ไม้มงคลแล้วก็เนื้อเกสร ซึ่งไม้มงคลก็จะมีวรรณะออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ ถ้าเป็น เนื้อเกสรเนี่ยก็จะ ออกสีน้ำตาลอ่อนๆ นะครับ มีการฝังพลอยเสกแล้วก็ มีการต่อโค้ดที่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยประทับ เป็นยันสุกิติมา ซึ่งเป็นยันที่เด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์แล้วก็ค้าขายเป็นเมตตาอย่างเอกอุนะครับ ซึ่ง เป็นยันชุดเดียวกันที่ลงในหลังพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะ นะครับ วันนี้มีมาเฉพาะ เนื้อเกสรนะครับ อีกองค์หนึ่งเป็นองค์ที่ผมไป รับมาจาก ธรรมอุทยานเลยนะครับ ไปต่อคิวรับมา ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่ไปงานอายุวัฒนะของหลวงปู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าล้นหลามมาก ต่อคิวกันยาวเหยียดนะครับ แต่ได้กันทุกองค์ ได้กันทุกคน นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมียันขยื่นบ้าง ยันชัดบ้างนะครับ เป็นลักษณะ ธรรมดาของพระเนื้อผง นะครับ เนื้อเกสร เป็นมีเนื้อใกล้เคียงกันนะครับ วันนี้มี พระสมเด็จปกโพของหลวงปู่โตะมาอวดด้วยนะครับ เป็น พระปกโพเนื้อเกสรของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพี นะครับ เป็นพระที่หลวงปู่โตะเนี่ยปลุกเสกถึงห้าไตรมาสเลยนะครับ เป็นเรียกได้ว่าน่าใช้มากๆ นะครับ รายการต่อไป ที่นำมาให้ชม ครับ เป็นล็อกเก็ต อายุวัฒนะเจ็ดสิบแปด เป็นล็อกเก็ตรูปทรงกลม นะครับ เรียกว่าฉากขาว สวยงามมากนะครับ เป็นรูปหลวงปู่เหมือนลักษณะหลวงปู่กำลังจะหัวเราะ ด้านหลังนี่มีอุดมวลสารแล้วก็ ฝังตะกรุดเงินตอกลันนัมเบอร์นะครับ ติดจีวรที่หลวงปู่เคยคล้อง แล้วก็มี อัญมณีนะครับ เป็นพลอยเสกด้วย นะครับ สวยงามไปอีกคนละแบบนะครับ แบบสี่เหลี่ยมนี้ก็คือล็อกเก็ต ในพิธีสมปรารถนา ซึ่งเป็นรูปหลวงปู่เต็มองค์ มีความ สวยงามไปคนละแบบนะครับ ล็อกเก็ตด้านหลังเนี่ยจะตอก run number นะครับตอกโค้ดฝังตะกรุดทุกรุ่นนะครับสำหรับของหลวงปู่ เรียกได้ว่าเป็น รายการที่น่าใช้อีกหนึ่งรายการ รายการอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ ไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับเป็น รูปหล่อรุ่นแรกที่ออกที่ธรรมอุทยาน นะครับออกในพิธีเดียวกันนะครับ เป็น รูปหล่อนะครับขนาดห้อยคอนะครับสูง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับลักษณะ รูปหล่อปั๊มเนี่ยก็จะมีความสมจริงนะครับสัดส่วนต่างๆนะครับจะสมจริงกับ ดูเสมือน นะครับองค์หลวงปู่มากนะครับ มีการต่อโค้ดต่อ run number นะครับเป็นรูปหล่อที่ นะครับเปิดให้ทำบุญที่วัดเลยนะครับเรียกได้ว่าใครที่ไปร่วมพิธีแล้วก็บูชากันที่นั่นแล้วก็ได้พระเดียวนั้นเลยนะครับไม่มีการจอง เป็นรูปหล่อที่มีความสวยงามนะครับเป็นรูปหล่อเป็นพระใหม่ นะครับ อีกหนึ่งรายการต่อไปที่นำมาให้ชมเนี่ยเป็น เรียกได้ว่าเป็น ของดีที่น่าบูชาซึ่งดีทั้งนอกดีทั้งในเลยนั่นก็คือ สีผึ้งไผ่ดำนะครับวันนี้เนี่ยเป็นตลับ ทองแดง นะแต่จะพิเศษจะมีรอยจานของหลวงปู่นะครับถ้าสังเกตเห็นจะเห็นรอยจานคมๆ ข้างในเนี่ยเป็นสีผึ้งนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยมีประทับยันเหนือดวงด้วย ก็จะเด่นทางด้านเมตตาค้าขายนะครับ วันนี้นี่มาให้ชมนะครับอันนี้นี่เป็น ซีลเดิมนะครับแต่จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับราคาก็จะ เบากว่าองค์ที่อยู่ซ้ายมือเพราะว่า องค์ซ้ายมือเนี่ยมีรอยจานของหลวงปู่ซึ่งเป็นรายการพิเศษนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ เรียกได้ว่าซีลเดิมๆซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปที่จะนำมาให้ชม นั่นก็คือ พระกิ่งชินบัญชรเศรษฐี นะครับวันนี้ในเนื้อเหล็กเปียก ลักษณะเนี่ยจะเหมือนตะกั่วนะครับ เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่ มีคุณสมบัติสามารถดูดซับเอาความเย็น นะครับในอากาศเนี่ยมาไว้บริเวณ ที่ มีแร่ธาตุที่เป็นเหล็กเปียกนะครับ ซึ่งก็จะมีความ ชุ่มฉ่ำตลอดทั้งปี สามารถป้องกัน ไฟป่าป้องกัน ฟ้าผ่าได้ นะครับ เป็น พุทธคุณเป็นอิทธิคุณวิเศษของเนื้อเหล็กเปียกนั่นเอง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่มีคุณวิเศษคล้ายๆกันกับเหล็กไหล นะครับ เรียกได้ว่าปืนเนี่ยยิงไม่ออกไฟไม่ติด เพราะว่ามีความ ชุ่มเย็นนะครับ มีความชื้น ซึ่งเป็นโลหะที่ นะครับ คน เฒ่าคนแก่ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆเนี่ยชอบนำไป บรรจุไว้บนยอดพระธาตุเพื่อป้องกันฟ้าผ่าป้องกันไฟไหม้นะครับ องค์ซ้ายมือเนี่ยเป็นเนื้อ เงินนะครับ แล้วก็ก้นเงินด้วย ซึ่งจำนวนการจัดสร้างนะครับน้อยมากๆ เนื้อเงินเนี่ยจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ส่วนเหล็กเปียกเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระกิ่งที่มีความสวยงามดูเข้มขลังมากนะครับ ในการต่อไปก็จะเป็นรายการเก่าๆนะครับ นี่นี่เป็นเหรียญเจริญพร แต่จะเป็นเนื้อปากก้านะครับ เลขเก้าสิบสี่เป็นเลขสองหลัก ด้านหลังเนี่ยประทับยันเหนือดวง นะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญ เม็ดกระดุมเลยที่เรียกว่ายันเหรียญเหนือดวงเล็กนะครับ วันนี้นี่มีเข้ามาหนึ่งเหรียญ นะครับ แล้วก็มี นะครับ สังเกตดูจะมีคราบดำๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง เหรียญนี้นี่มีความผิวสวยมากนะครับ คมชัดมาก แต่จะมีคราบดำๆอาจจะเป็นคราบ ของโลหะ หรือว่าอาจจะเป็น นะครับ สีของหมึกที่จาน ชนวนจานโลหะก่อนที่จะนำมาปั๊ม ด้านหลังก็เป็นยันเหนือดวงนะครับ แต่จะเป็นยันเหนือดวงกลับด้าน ก็เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญเหนือดวงเล็ก ส่วนเหรียญเมตตานะครับ ที่มีหลายท่านสอบถามเข้ามา วันนี้ก็มีมาแค่หนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้า นะครับ ด้านหลังนี่เป็นหลังยัน ซึ่งหลังยันเนี่ยคนก็จะนะครับ นิยม เพราะว่ามีอักขระยันที่เป็น ลายยันหนุมานนะครับ อีกองค์เนี่ยเป็นหลังเรียบ นะครับ เรียกได้ว่าเหรียญเมตตาเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่น่าใช้มาก เพราะว่าเป็น รุ่นเดียวนะครับ ที่แช่น้ำมันโพง ส่วนพระปิดตาปลดหนี้นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ เป็นพระปิดตาที่ ได้รับความนิยมจากลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะครับ องค์ขวามือของผมนะครับ สังเกตดูจะมีคราบดำๆนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นคราบที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมก็ นะครับ เห็นว่าเป็นพระแท้นะครับ ก็เลยบูชามา ส่วนรายการต่อไปนะครับ เป็นพระร่วงหลังหลังปืนเนื้อเหล็กเปียก พระร่วงเหลือกินเหลือใช้นะครับ พระร่วงมหาลาภ มีความสวยงามนะครับ เป็น วัตถุมงคลที่ ไม่ค่อยมีให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับพระร่วงหลังหลังปืนนะครับ รายการต่อไปนี่ไม่ใช่วัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ เป็นแต่เป็นเขี้ยวเสือแกะนะครับ เป็นรูปเสือศิลป์นะเป็นศิลป์คลองด่านเหมือนกับหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ แต่ เป็นแต่ไม่ใช่ของหลวงพ่อปานนะครับ ผมเห็นว่าเป็น เขี้ยวเสือแท้นะครับ ก็เลยบูชามานะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยยกกระเช้าเงินพร้อมใช้เลยนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับ เป็นเขี้ยวโป่งฟ้า นะครับ ดูวงปีของเขี้ยวนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เห็นถึงความเก่าความแห้ง นะครับ เป็นเขี้ยวเสือแท้ๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นเขี้ยวหมูนะครับ วงปีก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเขี้ยวหมีก็จะมี ลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถแยกได้นะครับ สำหรับใครที่เคย เห็น เคยศึกษานะครับ สำหรับเขี้ยว ของสัตว์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวย วัดบ้านแคหรือวัดโคสิตารามนั่นเอง เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เพียงไม่กี่ท่านนะครับ ที่ เหรียญของท่านเนี่ยวัตถุมงคลของท่านต่อให้ไม่ทันตัวท่านนะครับ ก็ยังได้รับความนิยมจากบรรดาศิษยานุศิษย์ในสายของท่าน เพราะว่าวัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นย้อนยุคหรือว่าทันตัวของท่านเนี่ยมีพุทธคุณมีประสบการณ์ต่างๆมากมายมาก นะครับ เรียกได้ว่ารูปภาพของท่านนะครับ หรือที่เรียกว่ากระดาษวิเศษแห่งเมืองสรรคบุรี ท่านบอกว่าต่อให้อัดแล้วอัดอีกนะครับ ไม่ได้ปลูกเสกก็ยังมีความเข้มขลังนะครับ เพราะว่าก่อนที่ท่านจะถ่ายรูป นะครับ ท่านได้อธิษฐานจิตได้ อธิษฐานผ้าของท่านไว้แล้วนะครับ อย่างรูปถ่ายปีห้าแปดของท่านนะครับ ซึ่งนะครับผม ใช้บูชาใช้อาราธนาขึ้นคอมาอย่างยาวนานนะครับ เรียกได้ว่าเจอประสบการณ์ มากมายหลายเรื่องมากๆเลยนะครับสำหรับ รูปภาพปีห้าแปดของท่าน ถึงแม้ไม่ทันตัวท่านนะครับ ยัง มีพุทธคุณนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่น่าใช้นะครับ แล้วก็ยังมีวัดต่างๆนะครับ ที่มาออก เป็นเหรียญของท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาให้ชมประมาณเท่านี้นะครับ เป็นวัตถุมงคล รุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้นี่เป็น เหรียญมังกรคู่เนื้อทองฝาบาทนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มีวัตถุมงคลมาให้ชม ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปแยกนะครับ ก็จะทำแยก เป็นวัตถุมงคลแต่ละรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนำมาให้ นะครับ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ